ถ้าบ่มีน้องหรือสิใส่ประกาศประชาสัมพันธ์ก็ได้บ่ต้องให้มาถามอาจารย์อยู่วัดดอก ประกาศประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านฮู้นี่บ่มีผู้ใดสง
ติดหนี้อยู่ ห้าแสน เจ้าตั้งมาเมื่อวาน เพราะว่าเจ้าบ่ได้เป็นกรรมการเจ้าสิไปฮู้ได้จังได ก็คณะกรรมการแหล้วฮู้ เออ ก็บอกแจ้งคณะกรรมการเบิดทุกคนแจ้ง
มามามามันก็เป็นปวดขาปวดแขน
ฟังก่อนฟังก่อนเงียบ
หยุดนี่ล่ะ
ฟังก่อนเงียบ ท่านอย่าฟัง เขาจะใส่อารมณ์ใส่กัน การประชุมแต่ละหม่อง เดี๋ยวนี้ในเรื่องที่ผ่านไปก็คือผ่านไป เข้ามาซอยกันแก้ปัญหามันเกิดขึ้น คณะกรรมการแต่ก่อนนี่เขาก็หลายคนตั้งกรรมการวัดขึ้นมายี่สิบสามสิบคนพูนละ เออยี่สิบสามคนพูนละเขามาบริหารนี่ในวัดนี้ แต่ว่าไปใส่เงินที่หลีเนี่ยไปใส่กับอาจารย์อยู่อีกเดือนหนึ่งแสนกว่าบาท เรา อีกรุ่นสองนี่ให้พ่อใหญ่เพชรนี่ไปใส่กับอาจารย์อีกสองเทือเทือละแสนกว่าบาท อยากงู แต่ว่าบัดนี้ที่มันผ่านไปแล้ว
เงียบเงียบ
หลายๆเทือนี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
เอาเอาผู้ใดเป็นคนขายครับ เออเออเอา เอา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 โอเคครับ
มันแม่นอยู่บ่ซอยว่าซั่นเออแม่น ตกลงกันขายเท่าไหร่ บ่ฮู้แต่ว่าขายสามต้น
ผมเนี่ย เขาอยากฮู้ว่าต้นขยุงนี่เป็นจังไดเขาก็บ่ฮู้เลยอาจารย์ตัดไปเหมือน ก็นั่นละ
แนวนี้บ่จบดอก อย่าเว้าแนวนี้อย่าเว้าคันเว้าแนวนี้เว้าบ่จบดอก
แต่ว่ามันมันมาตัด
บ่บอกคันสิเว้าแนวนี้เว้าบ่จบดอก
บ่แต่ว่า
สรุปสาพอแล้ว มันสิบ่จบ
ขอขอให้ เอาสรุปเนาะสรุปสรุป
สรุปเอาตามนั้น
เอา
สรุปบ่ทันได้ มันค่าใจค่าใจค่าสิซื้อขายกันนี่แปดต้น แต่เพิ่งกำลังตัดได้ห้าต้น สิคุยกันนี่สิขายแปดต้น กำลังตัดได้ห้าต้นครับ
ตัดหาต้นนั่นละ
อืม
มันมีแบบ คือคือผมบอกไปหอดหมองใดว่า มันอยู่สองกันสองฝ่าย
นั่นขายบ่
บ่ได้บ่ได้เฮ็ดนั่นนี่บ่ได้มันต้องนั่งลงแล้วก็ยกมือไป
เออเออพ่อ
ผมนี่คือการตัดต้นไม้หัวขอประชุมอยู่นี่
ไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อ
ไอ้อันผมขอขอเว้าขอเว้าแค่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิอธิบายคำหนึ่งเด้อไอ้หยึง คือผมเนาะ ผมเข้ามาใหม่
ใช้บ่มีตำรวจมานำบ่
บอกครับบ่มีดอกครับเดี๋ยวผมก็เลยว่าผมสิ จัดตัวนี้ระบบตัวนี้ผมสิพิมพ์ออกไปในระบบที่มันเคยคาราคาซังมาอยู่นี่
อืมแต่นี่ต่อไป
ผมต่อไปนี้ผมก็เลยบอกว่า เขาก็มาเบิ่งใหม่เนาะผมก็เลยว่าอาจารย์เราก็บอกว่าเขาสิมาติดต่อซื้อใหม่ ผมก็เลยว่าผมบ่ท่านมีปัญญาสิสิให้ผมเขาปรึกษากับ ทางปลัดก่อน บัดที่ตาเขาก็มาจอใหม่เนาะผมก็เลยได้แล่นเขาไปหาปลัด ปลัดก็บอกผมว่า ให้ผู้ใหญ่บ้าน มันมีหนังสือมันมีที่เอกสารสิทธิ์บ่ ผมก็เลยผมก็ยังบ่ทันแน่ใจว่า ในในวัดนี่มีมีเอกสารสิทธิ์หรือบ่ ผมก็เลยจังค่อยได้ บัดนี้เขาก็เลยมาจ่อใหม่ผมก็เลยให้เล่าออกมาเบิ่ง ท่าน ปลัดครับผมสิแก้ปัญหาจังได เพิ่นก็บอกผมว่า ให้ชลวหรือชาวบ้านมีบ่ให้เจ้ามาเฝ้าได้บ่ตอนนี้มัน เรื่องไม้พะยูงนี่ อันนี้ครับผมก็เลยบอกว่า เขาสิเอา ชีวิตเขามาเสี่ยงกับ เรื่องลูกปืน เขาก็บ่คุ้ม
แม่น
ในการที่เขาสิมาเฝ้าให้ผมดอก ชีวิตของเขากับมีลูกมีเมียมีคุณค่า
แม่นแม่นแม่น
ผมก็เลยจังค่อย หาทางออกให้ผมเนี่ย บัดที่ตานี่ผมก็เลยบอกว่า ถ้า ผมก็เลยผมก็เลยบอกกับ หัวหน้านั่นว่า ท่านสิเฮ็ดวัดบ่หรือว่าท่านสินี่ท่านก็ มันมีถ้ามันมีหลักฐาน ให้ผู้ใหญ่นี่ เว้ากับชาวบ้านอยู่ดอกว่าหากกรรมการหมู่บ้านนั่นว่าเฮาสิเอาไม้ตัวนี้หรือเฮาสิขายบ่เฮาสิไปเฮ็ดอิหยังเฮาบ่ทนเฝ้าดอกผู้ใหญ่บ้าน บ่มีปัญญาสิมาเฝ้า ผมก็เลย ว่า อาจารย์ สิเฮ็ดจังไดน้อ แต่ที่จริงผมบ่ได้ตัด ตัดสินตั้งแต่นั้นแล้วล่ะผมบอกว่าตัวนี้ห้ามยุ่งกับไม้ด้วยเด็ดขาดเพราะว่าหยัง ผมผมก็เลยบอกว่าให้ผมปรึกษากับเจ้านายทางในก่อน เพิ่นก็ให้คำแนะนำว่าถ้ามันมีเอกสารสิทธิ์แล้ว ท่านผู้ใหญ่ ถามเจ้าอาวาสเบิ่งเด้อว่า เพิ่นสิเฮ็ดในรูปแบบใด เราก็เอิ้นชาวบ้านมา ฟังนำแหน่เพราะเพิ่นได้ตัดสินใจแต่ว่า ผมนี่คือบ่ได้คือผมก็บ่ได้ปรึกษากับพ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่ดอกคืออาจารย์เราก็ว่าอุ้ยทั้งอาจารย์ปรีชาเราก็อยู่หั่นเราก็บอกว่า โอ้ยผมย้านเลยผู้ใหญ่ก่อน ท่านผู้ใหญ่เพราะว่าผมอยู่คนเดียว
ห่วยบ่อยู่แล้ว
คือผมก็เคยเห็นแล้วล่ะผู้ใดบ่ปล้นบ่ถือปล้นผมก็บ่ฮู้เพราะว่าหยังผมเคยเห็นบัดนงโน่บัดโน่นนี่ล่ะ
บ้านโน่นนี่แห่งกลางบ้าน
ขนาดอยู่ในอันนี่ผมก็เลยว่าผมก็เลยผมก็เลยบอกว่าท่านอาจารย์แต่ผมต่อไปนี่ผมปฏิวัติเด้ ปฏิวัติในการถ้าแม่นอาจารย์เอาเงินตัวนี้ออกมาแล้ว ผมสิใส่หนี้ แล้ว เพราะว่าผมสิบ่เอา คือกรรมการชุดเก่าหรือว่ากรรมการชุดที่แล้วมา ผมก็เลยบอกแล้วว่าคำนี้ ท่านตัดสินใจเลยว่า เราก็เลยบอกว่าต่อไปนี่ ผมบอกว่า ผมนี่เคยมานั่งเบิ่งแล้วล่ะว่าเงินม้วนนี่มันบ่เคยได้ เขาบ่เห็นผลงานเขาก็ตำหนิผมมาตลอดมีแต่ชาวบ้านนั่นล่ะตำหนิผมมาว่า เป็นหยังคือผลงานบ่ออกละอ้าย ผลงานมันบ่ผ่าน ผมก็เลยบอกว่านี่ล่ะคือผมสิเฮ็ด ให้ บาดนี้ผมก็เลยบอกว่า ด้วยว่าท่านอาจารย์ก็ตัดสินใจว่าสิอันนี้แต่ว่าเงินตัวนี้ห้ามเอาไปทางไหนโดยเด็ดขาดใส่หนี้หมด ในสมัยผม ถ้ามันเหลือหลายปานไหน ผมก็บอกว่าผมสิหามาต่อไปนี้ห้ามไปเซ็นแต่กี้ผมบ่ได้ไปเซ็นผมก็ฮู้ว่าผมบ่ได้ไปเซ็น มาใส่วัด แต่ผมก็ต้องรับผิดชอบ
เข้าใจผู้ใหญ่ครับ
ครับ
ผู้นี้เขา
ตายตาย โอ้ยจักสิว่าจังไดล่ะครับ คือหูคือเห็นกันนี่ล่ะ
มันมันมีหลักการแบบไหนนะครับลักษณะว่าอ่ามันเอาความผิดด้วย
ว่าขายสามต้นเหมือนกันครับแต่คัดค้านมาแต่พุ่นละ สามต้นผมว่า
หมอหาน่ะสิเอาจักป้าขุดทั้งจิโปมเลย
จิโปมก็มีบ่เลย
นี่ มามันมาตื่นช่วงนี้ครับตื่นท่อนท่อนแล้วชาวบ้านออกมาก่อน
นี่ยังบ่โปร่งใสนะ
อืม
นั่นแหละครับ ปัญหาใหญ่
มาลุงหญิงเข้ามา ถ่ายมานี่ ยายเขาผู้เดียวแล้วกันครับ เพื่อความโปร่งใสกันทุกมือนี่ ความเป็นธรรมนำ
อืม
หมอขีดเนาะ
อืม
นี่ครับ
โอ้
ข้างในข้างในก็มีนะครับ
ใช่ครับ ว่ามันตกลงขายว่าตอนแรกว่าสามต้น ปัดไปมาว่าแปดต้นมัดนี่
ข้างในก็มีครับ
ครับครับไปเลยครับย้ายไปก่อน
ครับ เดี๋ยวมันผมเขากล้องอยู่ ว่าเอาต้องไปใส่ใจในจุดนี้จุดนั้นไปเอาบ้านที่ละประเด็นมาคุยกัน แล้วเป็นยังชาวบ้าน
จ้ะ
แม่น
เออแล้วทำไม ถ้าบริสุทธิ์ใจ จะขายกัน
มาครับ จังเลยห้องโทรเอิ้นกัน แล่นลาดกันเป็นวุ่นอยู่ มันคือจุดเริ่มแรกเราบ่มีการประชาคม รับรู้กันเพียงไอ้คณะกรรมการหมู่บ้านแล้วก็หัวหน้า แต่ละท่อนนี่กันออกจากนี้ไปมูลค่าหลายแห่นะครับ
อืม
คันขาย
อืม
นี่ใส่มันอวบเลย
อวบแน่นแข็ง
คนก็จะเอาว่า ลงเพจอย่างผมแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวลงลงลงว่าเขาเขาขายอยู่
ว่าเรื่อง
ครับ
ที่ว่ามาลักลอบตัดไม้ในวัดบ้านง้อเมื่อคืนนี้ การได้ยินเสียง ต้นสุดท้ายเนี่ยประมาณทุ่มกว่าๆนะครับ ทุ่มประมาณทุ่มครึ่งครับ
ชาวบ้าน
อ่ามาดีก็เลยได้โทรบอกกันชาวบ้านพวกวัยรุ่นก็ออกมาเบิ่งก็ได้ไล่กันมานี่
เพิ่นก็หนี
หนี ขี่รถหนีออกทางทางหลังวัด อ่ามานี่ก็ได้มีคนติดตามไปอยู่
อืม
ก็ บ่กล้าติดตามไปหาไกลๆ ก็ถอยกลับมาก็มา เมืองพากันมาเมืองใหม่นี่
มานอนเฝ้าเลย
ว่าตอนแรกว่าตัดเห็นต้นเดียวพอดีป้าใหม่เพิ่นมานะครับป้าใหม่เพิ่นก็ว่า มีใบซื้อขายกันประมาณแปดแปดต้นได้พี่แล้วว่ามีหม่องใดอีกแน่พาผมไปเมืองแน่ว่าซั่น แกก็ย่างมานี่ก็เลยมาพ้อไอ้จุดนี้นะครับ
อืม
นี่แหละครับ
ตัดโดยที่ชาวบ้านบ่ฮู้
ครับ ด้วยการแบบบ่ฮู้เพิ่นว่าเอาแต่หัวหน้าคุ้มสิบคนน่ะนะครับ
อ๋อ
ฮู้เห็นกันแค่หัวหน้าคุ้มกับกรรมการหมู่บ้านแค่นั้น
แล้วก็มาตัดยามคืน
ครับ
ครับ
แล้วก็ตัดกลางคืน
นี่
ชาวบ้านก็แตกตื่น
แม่นครับ
เลยเฮ็ดให้ชาวบ้านบ่พอใจนะครับ
ครับ
อ๋อ
นี่ล่ะเรื่องของมันที่ว่ามัน
เพราะว่า ในของ
บ่ผ่านการประชาคมนะครับ
เพราะว่ามันเป็นของส่วนรวม
ครับ
เป็นของส่วนรวมมันบ่แม่นว่าสิได้ตัดแบบพลการ